สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่าศาลานะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกรานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เรียบ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
น้องคิมครับ
มาจากขายโขไหนคะ
สายคู่ผู้ใหญ่วิรัตตลาดจอยครับ
ผู้ใหญ่รัตนชอยนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
โนรามเต้นอะไรจะเทียบ
โคนดงามแซนราชสีหรือท่านดาวนะคะท่านดาวอายุกี่ปีละคะ
กับ อ่าหกเจ็ดเบียบ
หกถึงเจ็ดปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ต่างด้วนกับเบียบ
ขาชนมากี่ครั้งเลย
หนึ่งครั้งครับ
ล่าสุดนี่ชนะได้มา
อ่าสายข้าวครับ
ชนะทีสายข้าวมานะคะกี่นาทีได้ตอนนั้น
กับ ห้านาทีครับ
ห้านาทีปิดจบปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะ
กับ เรื่อยๆครับคลาสสิก
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหม
กับ กับกินน้ำกินดี
กินดีนะไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะรอบนี้
กับ กับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
ตอนนี้ปฏิเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ประมาณ แปดสิบอียี่สิบทะเลกันวันชนนะคะท่านดาวทุกขูรอบนี้หนีไส้เป็นยังไงบ้าง
กับ กับ ดื้อครับ
โดนรายนะคะจำควานไหมคะ
กับ ไม่ไก่จำเหมือน
ไม่ส้นชนเพตัวนี้นะค่ะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะรอบนี้
กับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
ตอนนี้ปฏิเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ประมาณแปดสิบอียี่สิบทะเลวันชนกันนะคะถ้าเข้าสกิดให้ชนพรุ่งนี้นี่พอไหม
กับ กับ สองโมงกันครับ
สมเข้าก่อนนะคะขายฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
ฝากตึ้งเก็บตีกล้องตันดาวครับลาวันจุนก็มาเชียร์กันเยอะๆครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือโน้ตงามแซนราชซี่หรือท่านดาวนะคะท่านดาวทำการชนเป็นคุยเอพิเซของรายการในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่
ครับ
สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมิใช่ผาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ